สวัสดีครับผมทองดีบอนไซครับ ตอนนี้ก็เอาไม้มาส่งท่านนายกครับ นี่ครับซากุระเสร็จแล้วครับ ตัวนี้แถมครับ ตัวนี้แถม ตัวนี้เป็นรากหยงสไตล์ไม้ซาก ครับพอดีท่านแกจะจัดงานวันที่เก้าธันวาครับนี่ครับ ส่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับ สวัสดีครับงานบางกอกบอนไซที่ไอ เมืองการครับ มาเยอะๆแยะๆครับ มากมาย โอเคครับผมผมต้องกลับโคราชแล้วครับ สวัสดีครับ ตัวนี้แถมครับแถมแถมโหไฮไลท์ไฮไลท์ นี่ครับมีอาจารย์หลาย ๆ ท่านครับ ในวันที่เก้าธันวานี้ พบปะกันนะครับ ชมรมคนรักบอนไซ โอเคครับผมสวัสดีครับ